มาแล้ว
สวัสดีค่ะ คนดูยังอ่ะ
รู้สึกอะ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วค่ะ ได้ พบกับคุณปาร์ตี้นะคะ มาแล้ว34คน ตอนนี้เราอยู่ที่ Ice Lab นะคะ ที่ Apex Medical Center นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า พี่ปาร์ตี้กับน้องเปรมนะ จะอยู่ครบถึง3นาทีไหม มาแล้ว42ละ คือตอนน้องเปรมเปิดปุ๊บอะคนดูเลย1,100
อืม
ไป มา พร้อมยัง
พร้อมครับพร้อม ต้องรอวัดความดัน
รอวัดความดันนะคะ
ปกติมีประวัติความดันสูงอยู่แล้วไหมคะ
เออมีบ้าง มาแล้วนะครับ อ่ะได้
แล้วก็มี แจ้งเรื่องความดันสูงกับคุณหมอไหมคะ
อ๋อไม่
เดี๋ยว ความดันค่อนข้างสูง สูงมาก192 130ก็ได้สองเครื่องเลย
พักก่อนแป๊บนึงเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ
เปลี่ยนชุดรอก่อนได้เลยค่ะ
ไป เดี๋ยวน้องเปรมวัด
โอเค
เป็นไงพี่ปกติครับ
จะบีบแรงนิดนึงนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องไอแลบนะครับ เราต้องวัดความดันก่อน
ทำไมเสียงเบาขนาดนั้นล่ะ
จริงเหรอเบาเลยอะ
<laughs> ทำไมเสียงดูอ่อยมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับผม
ตอนนี้คุณหมอไม่เข้า คุณหมอ
ไม่ได้ทำนานแล้ว
คุณหมอไม่
จำได้ว่าครั้งล่าสุดที่ทำอยู่ไม่ครบ3 นาทีครับผมไม่ไหวออกมาก่อน ใช่
ห้องเปลี่ยนชุดได้เลยนะ
ให้แฟนคลับเป็นกำลังใจให้
ครับผม
น้องเป้มอยู่ได้ถึง3นาที
โอ้โห ถึงไหมเอ่ย จำได้ว่าครั้งแรกถึงครับ แต่ครั้งที่สองไม่ถึง
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ เห็นนักกีฬามาทำกันเต็มเลย
ใช่ อย่างชับปุย อย่างเลน่าอะไรเงี้ยก็มาเข้ากันบ่อยค่ะ
อืม
พวกนักกีฬาฟุตบอล นักบาส นักวอลเลย์บอลอะไรเงี้ยก็จะชอบมาเข้ากัน
อืม
หรือคนออกเข้าฟิตเนสบ่อยๆอะไรเงี้ยก็เข้านะ
อืมครับ
ความดันปกตินะคะ
ครับผม นี่เราวัดความดันเสร็จแล้วเราก็จะได้นี่ครับผมชุด เปลี่ยนก่อนเข้าห้อง iLab ครับผม
ได้เลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดกันนะครับ
นี่นะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวเราให้พี่
อ่าระวังรอระวังรอ
พูดคุยกับทุกคนดีกว่า
คุยอะไรดีอะพาเขาไปดูห้องกันไหม
อ๋อได้ครับผม
ระหว่างรอ ไปดูห้อง นี่นะคะ
นี่ มีทั้งหมด3ห้องนะครับผมห้องแรกเข้าไปจะเป็นห้องเตรียมตัวก่อนแล้วก็แบบปรับอุณหภูมิแล้วห้องต่อมาก็เป็นห้องเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆพอไปห้องสุดท้ายเนี่ย
มา
ห้องที่3นี่จะเป็นห้องที่อุณหภูมิ-110 องศาเลยนะ ป้ายเขาบอก
ไม่เขาบอก
-110
-110 องศาเนาะ
เซลเซียส ใช่แล้วผมบอกเลยว่าแบบ กระหึ่ม
แต่คนบอกสู้ๆนะพี่เปรม
นะครับผม แล้ว ก่อนที่จะเข้าไม่ต้องทาโลชั่นไม่ต้องทาอะไรใช่ไหมฮะหลังจากที่เข้าเสร็จแล้วถึง
ไม่ต้องหา ทำเสร็จแล้วใช่
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ
นี่ห้องแล้วผมก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ ต้องมาลุ้นกันว่าผมจะอยู่ห้องนู้นได้ครบถึง3 นาทีไหมห้องนี้นะ นี่-110 องศา
ไป
พี่ตี้เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาคุยด้วยแป๊บเดียวนะฮะ
เสร็จแล้วไป เดี๋ยวทุกคนรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอน้องเปรมเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะก็จะมาเข้ากันกับตัวโปรแกรม Ice Lab นะคะ เข้ามาลองดูกันนะคะว่าน้องเปรมจะทนได้ไหมเนาะกับโปรแกรม Ice Lab นะคะ ห้องอุณหภูมิ-110 องศาเซลเซียสนะคะ ตัวเนี้ยจะช่วยในเรื่องของ บำบัดร่างกายฟื้นฟูร่างกายนะคะ เป็นการบำบัดด้วยความเย็น เข้าแค่ 3 นาทีเนี่ยสามารถ burn แคลอรี่ได้ถึง 400 ถึง 800 แคลอรี่เลย แล้วก็อาจจะช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายอย่างใครเนี่ยเล่นกีฬามาหนักๆอย่างเงี้ยก็จะทำให้รู้สึกกล้ามเนื้ออาการบาดเจ็บลดลงค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ มาแล้วหนึ่งออกมาแล้วออกมาแล้วหนึ่งคน พร้อมยัง
อันนี้ต้องถอดสร้อยด้วยใช่ไหม
ถอดด้วยค่ะ ถอดสร้อยถอดต้มหู มีเครื่องประดับอะไร โทรศัพท์ห้ามเอาเข้า
โอเค ได้ พร้อมครับ
พร้อมยัง
พร้อม
ทำไมลงมาชั้นนี้แล้วทุกคนดูจ่อยๆอ่ะ เหมือนกลัวเย็นอ่ะ เหมือนเย็นแล้วทุกคนเงียบ
แล้วให้ความดันสูงน้องต้องเข้าคนเดียวนะ
ต้องตรวจเช็ค ความดันก่อนเข้าทุกครั้งนะคะ
อ่า
อุ๊ยมีคนชมด้วยว่าพี่แอดมินเสียงน่ารักจังเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs>
ได้ได้
ขึ้น แล้วก็แบบผม
ครับ มันแขนไหนก็ได้ปะ แขนไหนก็ได้
นี่ด้วยลดการ นี่เขาบอกว่าแบบมีแค่ที่เดียวในเมืองไทยนะครับผม บรรเทาความเครียดก็ได้ด้วยแล้วก็รักษาอาการบาดเจ็บความเหนื่อยล้าทางร่างกายและก็จิตใจ
ในร่างจิตใจก็เข้าได้
<laughs> ใครเครียดๆนี่ก็สามารถมาเข้าห้อง Ice Lab ได้นะครับผม ลดความเจ็บปวด อืม โอ้อย่างนี้ โอ้
มีการศึกษาหาความรู้
อืม นี่ครับผม
เซ็นเตอร์เข้าแล้วหนึ่ง
เขาบอกเลยว่าที่เดียวในเมืองไทย อืม อ๋อมี3ระดับก็คือระดับแรกก็คือ-10องศานะครับผมระดับที่2คือ-60ส่วนระดับสุดท้ายเนี่ย-110องศา แค่3นาที อืมคือหลายคนเข้าใจว่าวิธีการที่จะ burn ออกเนี่ยคือต้องเป็นความร้อนเนี่ยอย่างมีเครื่อง มีห้องอบซาวน่าเครื่อง steam อะไรเงี้ยก็จะช่วยแบบ
อืมห้องนอกเลย
burn ได้แต่ว่าในทางกลับกันเราสามารถใช้ความเย็นในการ
ได้
burn ได้เหมือนกัน
อืม
อืม
แย่
เป็นน้องเขาคนเดียว
<laughs> ไม่เดียว
พี่ปาร์ตี้อดข้าวนะคะเพราะว่าความดัน
เออพี่ก็
เออ
สูง
ผ่อนน้อยใช่ไหม
ตายแล้วผม
ต้องนอนเยอะๆถึงไหม
ครับ
หรือว่าให้ใครเขาเป็นเพื่อนไหม
พี่เข้า พี่เข้า
โมไงโมเข้าไปกับน้องไป
ไหวไหมเข้าไหว
เข้าปะเข้าไปปะ
ก็เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เออ
อยู่เป็นกำลังใจข้างนอกใช่
โมไปเป็นเพื่อนน้อง
เดี๋ยวเข้าไปส่งห้องแรก
เข้าไปส่งห้องแรก ได้ครับ
ห้องสอง
ไหวปะ
ไหวครับไหวเดี๋ยวลองดูถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวบอกแบบเดี๋ยว วอออกมา
สู้ๆ
อันนี้ต้อง ใส่ถุงมือก่อน
เดี๋ยวใส่ถุงมืออันเล็กจะมีถุงมืออันจิ๋ว ให้ก่อน
ก็ถุงมือนี้ครับ
แต่น้องเปรมต้องใส่แมสก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวมันใส่นั่นแล้วใส่แมสไม่ได้
แล้วก็ถุงมืออันใหญ่ปิดท้ายครับผม
ใช่
ประตูข้างในใช่ไหมครับ
อ่า
คือผมต้องใส่อันไหนก่อนครับ
เข้าได้ไหม ใส่ถูกแล้วค่ะเดี๋ยวดันนิ้วเข้าไหม กลัวปะเข้าคนเดียว
ไม่กลัวครับ
เฮ้ยกลัวอะไรเข้ามาสามรอบแล้ว
ไม่ได้
นี่ ดีเลยอ่ะมีพิธีกรช่วยอยู่ข้างนอกด้วยอ่ะ ก็ต้องใส่ ที่ครอบหูด้วย
อืมครับผม ปึ๊บ พี่ครับรบกวน ปึ๊บ นิ้วก้อยนะครับ
มีคน CF น้องตุ๊กตาหมีด้วยค่ะ <laughs> ตัวใหญ่มาก
น้องเย็นมากเลย เหมือนนิ้วก้อยจะไม่ค่อยพอ น่าจะได้นะอืม
นั่นแหละเนาะ
อะไรนะ ออกไปทาง
ไอ้ที่รัด ไม่ใช่
อืม
เราต้องใส่ อุปกรณ์ให้ครบนะคะก่อนเข้าเพราะว่าห้องมีความเย็น ที่หนาวจัดมากก็จะต้องใส่ถุงมือใส่ที่ครอบหัวใส่แมสใส่ถุงเท้ารองเท้าให้เรียบร้อย
ปึ๊บ ตื่นเต้น อันนี้เอา
ครอบหูอีกทีหนึ่งใช่ให้แน่นๆพร้อมปะ
พร้อมครับผม เออ
<laughs> โอ้ยดูห่อเหี่ยวอย่างนั้นน่ะ นี่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง100 คนเข้ามาดูเพิ่มก่อนแป๊บหนึ่งคนมาดู100 คนตอนนี้
เอ เขาน่าจะพักทานข้าวเที่ยงกันหรือเปล่าครับ
เออใช่ตอนเอ้ยนี่
2 โมงกว่า
บ่าย 2กับบ่าย 3อะนะ
อ๋อ หลงลืมเวลาไปหมด
พร้อมยัง
อะไรนะครับ
พร้อมไหมคะพร้อมยัง
พร้อมก็ได้ครับผม
เดี๋ยวรอพี่ปาร์ตี้อ่ะ
เดี๋ยวรอพี่ปาร์ตี้
ให้พี่ปาร์ตี้มาเป็นกำลังใจด้วยดีกว่า
ปั้น มาดูว่า
ดูได้นะ มีพี่มาให้กำลังใจด้วยอ่ะ พี่
เพิ่งออกกำลังกายมาด้วยครับก่อนหน้านี้ปวดตัวไปหมดเลย
พี่เปมจะกรี๊ดไหมคะ
อะไรนะครับ
พี่เปมจะกรี๊ดไหม
น่าจะกินไม่ออกเหมือนกันตอนอยู่ในห้องอะ <laughs> น่าจะพูดอะไรไม่ได้ครับ
สู้ๆนะ ค่ะ
3 นาที
ก็วิธีการเข้านะคะก็จะเข้าที่ห้องแรกก่อนเนาะอุณหภูมิอยู่ที่-10
ครับผม
องศาห้องที่ 2 -60แล้วก็ห้องที่3
ครับ
-110เราจะอยู่ที่ห้องสุดท้ายเนี่ย3 นาที
ครับผม
ค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วก็ออกทางเดิม
แล้ว ถ้าสมมุติว่าอยู่ในห้องที่ห้องสุดท้ายอะฮะคือผมสามารถทำอะไรได้บ้าง
ก็แนะนำ
คือห้ามแตะห้ามอะไร
ห้ามแตะผนังห้ามเอาตัวไปชนผนังห้ามผิวหนังเราสัมผัสกับผนังเนาะ
อ่า อ่า
แล้วก็อยากให้ขยับตัวช้าๆปวดกล้ามเนื้อก็จะมีบาร์อยู่ในห้องนะคะสามารถจับบาร์แล้วก็ยืดตัวได้
ช้าๆอืม
ใช่ขยับตัวช้าๆสูดอากาศสูดหายใจลึกๆจะได้รับออกซิเจนบริสุทธิ์เยอะๆค่ะ
ครับผม
นี่เป็นการวอร์มร่างกาย
โอ้ตื่นเต้น โอเคพร้อมครับผม
พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วฮะ
ป่ะเดี๋ยวเข้าห้องแรกเลย
ขออนุญาตเข้าห้องก่อนนะครับผมไปแล้ว
ปิดประตูให้ดังตึ้งนะคะแรงๆ
ตึ้งนะฮะตึ้ง โอ้โห
ถึงไม่ถึงนะใจล้วนๆใจล้วนๆ
อุ้ย โอ้โห โอ้โห
นะครับ
โห
อึดใจเดียวครับ
โอ้โหคือถ้าสมมติว่าผมแบบไม่ไหวก็คือให้บอกเลย
ยกมือครับ
แล้วออกทางเดิมเนาะ
ออกทางเดิมครับ โอเคพร้อมยัง
ไปแล้วนะ
เริ่มแล้ว มาค่ะมาค่ะคนภาคค่ะ เริ่มแล้วบอกน้องขยับตัวช้าๆ
ขวัญ
35ค่ะ สู้ๆครับคนเก่ง คนเก่งคนเก่งคนเก่งนี่ดูโอ้มีคนสควอตโชว์ ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ50วินาทีนะคะ ดูฟิตมากเลยอ่ะ นี่ เป็นกำลังใจหน่อยค่ะคุณปาร์ตี้
ทำไมคุณทำไม่ได้
เดี๋ยวรอบหน้านะพี่ปาร์ตี้ต้องนอนให้พอนะ
ได้ ได้
ดูท่าดูท่าดูท่า
เอาจริงเวลาเราไปเที่ยวอ่ะ-10เราก็หนาวจะตายอยู่แล้วนะ
ใช
นี่ -110
่ แต่ว่าเราไปเที่ยวมันมีลมไงมันก็จะหนาวอันนี้มันเป็นความแบบ
อ่า
เย็นแบบแห้งๆกว่า
ลูกหมูแช่ฟรีซ
<laughs> มีคนบอกว่า
มีคนบอกว่าลูกหมูแช่ฟรีซ มีควันออกมาทุกทิศทางเลยอ่ะ
ใช่ จะ2 นาทีแล้วนะคะ
เฮ้ยครบแน่
มีคนบอกว่าอยากเข้า Ice Lab เลยครับ สู้ๆนะน้องเปม2 นาทีค่ะ พี่ปาร์ตี้ไม่เข้าด้วยหรอคะ ก่อนเข้าจะต้องมีวัดความดัน
ใช่
2 นาทีแล้ว
ออกมาแล้ว จริงๆถ้าร่างกายต้องพร้อมมากๆเนาะเข้าไอซ์แลบ
ใช่
โอ้ โห ปวดตัว
ตัวเบาเลยปะ
เสื้อแข็ง
เลือดแข็งเลย
อ๋อแต่น้องเปมใส่เสื้อถ้าใส่เสื้อจะยิ่งหนาว
ใช่ใช่จริงหนาวจริงๆแล้วต้องถอดเสื้อ
โอ้แต่
เสื้อ
โหออกมาแล้วเจออุณหภูมิปกติเลย อันนี้ถอดถุงมือได้เลยปะ
ถอดได้เลยค่ะ เป่า
แล้วก็
พัดลมได้เลย
พัก
ปกติเข้าได้วันละ3 รอบนะคะ แต่ว่าต้องพักก่อน1 ชั่วโมงเนาะ เข้าครั้งละ3 นาทีค่ะ
อะไรนะ
ทาครีม
ทาครีมได้เลย
ขยับตัวเรื่อย ฮะ ขยับตัวเรื่อย
หนาวไหมจริงๆอีกแป๊บเดียว มันจะหนาวสุดประมาณช่วงเนี้ย2 นาที
โอ้โหเมื่อกี้เข้าไปแบบเริ่มปวดแล้ว แดงเลย
ใช่
สนใจเข้าได้ที่ไหนครับ
สนใจเข้ามาได้ที่ APEC Medical Center นะคะ
ที่เพลินจิตเนาะ
ที่สาขาเพลินจิตค่ะ
อ่ะลองจับดู
ไอ้แหละคือมีที่เพลินจิตที่เดียวปะ
ลองจับดูเย็นจริง
มีที่เพลินจิตแล้วก็มีที่ภูเก็ตด้วยอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
แต่เนี่ยตอนเนี้ยคืออุณหภูมิอยู่ตัวแล้วรู้สึกแบบ มันสบายตัวจากก่อนหน้านี้คือผมเจ็บตรงเนี้ยนะคือออกกำลังกายมาแล้วแบบ ตอนนี้รู้สึกแบบเหมือน มันปลดล็อกยังไงไม่รู้อะจริงๆนะนี่ไม่ได้เวอร์พูดจริง รู้สบายมากเลย
เขาจะได้ยินเราปะเสียงดังมากในห้อง
คือทรมานแค่ตอนอยู่ข้างในอะแป๊บเดียวตะกี้แบบ ตะกี้ผมได้กี่วิอะ
ได้เอา2 นาที20
2 นาที
วิ
โอ้ยแค่ 40วิเอง
อีกแค่สี่อีก 40เอง
ตะกี้ไม่ไหวจริง
ใช่
โอ้ยอะไร
ปะ ถอดเลย
โอ้ โอ้ยดีมาก คือตอนนี้รู้สึกแบบ คือแขนมันแบบ เหมือนเลือดมันเดินอะพูดไม่ถูกเหมือนกันอะ
ใช่
จริง
มีคนบอกช่วยเรื่องปวดกล้ามเนื้อด้วยเหรอครับ
ๆครับ
ช่วยค่ะ ตัวนี้จะช่วยแบบซ่อมแซมกล้ามเนื้อเนาะที่อักเสบ
ใช่ครับผม
อย่างนักกีฬาที่ซ้อมหนักๆ เล่นกีฬาบาดเจ็บมาก็จะมาเข้ามันก็จะซ่อมแซมได้ใน3 นาทีค่ะ
โอ้โห
ตัวแดงเลยปะเราไปนั่งเมากันข้างนอกต่อไหม
สุดยอดไม่น่าบอกกัน
ตรงนี้เสียงดังมาก
เริ่มสองแล้ว
เข้าต่ออีกรอบไหม
อ๋อ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยถ้าสังเกตดูได้จากคางผมก็คือผิวจะ
อุ๊ย
แดงครับผม
แดงนิดนึง มีคนบอกว่าน้องออกมาแล้วผิวดูใสขึ้น
เนี่ยฮะ
มันคืออะไรคะ
ไอแลบครับผมที่อุณหภูมิ100เอ้ย-110 องศาครับผมบอกเลยว่าดีมากๆแต่ต้อง
10 องศา
จริงๆก็เป็น challenge ของที่นี่เหมือนกันนะคือถ้าใครมาที่ห้อง iLab เนี่ยก็ต้องอยู่ให้ถึง3นาทีแต่ตะกี้ผมได้แค่2นาที20ก็ไม่อยู่จำได้ว่าครั้งแรกที่มาผมมาถึงเพราะว่ามีเพื่อนเข้าไปด้วยก็จะแบบ มันก็จะมีกำลังใจหน่อยแต่ครั้งนี้โซโล่คนเดียวก็จะแบบ ใจมันแป้วง่ายครับผมก็เลยออกมาก่อน <laughs> ครั้งที่แล้วที่มาเข้ากับพี่บุญพี่นิวเนี่ยครบ3นาทีทั้ง3คนเลย ครั้งนี้มาก็
รอบหน้าต้องเข้าให้ถึงเนาะ
ได้ครับผมอันนี้ก็มาปรับสภาพร่างกายด้วยเพราะว่าไม่ได้เข้านานแล้ว2ปีด้วยครับผมก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้แบบ โอเคครับผมถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาได้ที่ Apex ที่สาขาเพลินจิตนะครับเพราะว่ามีที่สาขานี้สาขาเดียวที่เป็น iLab ครับผม
มีอีกสาขาหนึ่งที่ภูเก็ตด้วย
อ๋อ ภูเก็ตถ้าบ้านใครอยู่ที่แถวภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปใช้บริการได้นะครับผม ส่วนคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถมาที่นี่ ก็ได้ครับผมบอกเลยว่าดีมากนอนหลับสบายแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกไปอ่ะก่อนหน้านี้ออกกำลังกายมาผิดท่าด้วยคือก็จะปวดตื่นมานี่ปวดร้าวทั้งตัวตอนนี้ก็รู้สึกเอาจริงนะ
ได้
ทันตาเห็นนะคือแป๊บเดียวออกจากห้องมารู้สึกแบบเหมือนเลือดมันเดินเหมือนแบบมันไปปลดล็อกกล้ามเนื้อที่มันเกร็งอะไรเงี้ยครับผม ไม่น่านักกีฬาเข้ามาใช้บริการเยอะครับผมก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับผม
ได้แล้ววันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายน้องเพ
ไปแล้วนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Apex ทุกสาขานะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะบ๊ายบายครับ
อ๋อกดตรงนี้